สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพลกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมีพระเครื่องนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับ ซึ่งพระปิดตารุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษนะครับ องค์นี้เนี่ยฝังตะกรุดเงินนะครับ สองดอก เรามาชมนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเดิมจากวัดนะครับ เป็นที่ระลึก หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ออกวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ด้านหลังกล่องจะเป็นแบบนี้ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นขนาดพิมพ์เล็กครับ ขนาดกำลังดีนะครับ เหมาะสำหรับเด็กและผู้หญิงใส่ได้นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานนะครับ ฝังตะกรุดเงินสองดอกครับ ที่ใต้ฐาน เพื่อนๆชมนะครับ รอยตัด ส่วนด้านหลังนะครับ จะจะมีเขียนเอาไว้นะครับ หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะนะครับ เป็นยันนะแบบฉบับของวัดประดู่เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ ข้างหลังจะมีเนื้อปิ้นนะครับ เกือบทุกองค์นะครับ เอกลักษณ์ของวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หากเราส่องดูใกล้ๆจะเห็นนะครับ เป็นมวลสารเล็กๆนะครับ เป็นมวลสารเล็กๆ ติดอยู่ตามองค์พระนะครับ เป็นพระปิดตาอีกรุ่นหนึ่งครับ ของวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ตัวแบบมีความสวยงามนะครับ ฝังตะกรุดเงินสองดอกนะครับ ที่ใต้ฐาน สำหรับวันนี้นะครับ มีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ รุ่น หนึ่งร้อยแปด ปีครับ วัดประดู่ฉิมพลี สวัสดีครับ